ทุกคนเจอกันกับช่องนุ่นนิ่น Channel นะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะนุ่นอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ มาไหว้ขอพรนะคะพระธาตุกลางน้ำนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปได้เลย ไปทุกคน
ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะคะ บอกเลยว่าแดดร้อนมากๆนะคะ แดดร้อนจัดนะคะ แต่เราก็ไม่ย่อท้อนะคะ เพราะว่าเรานะคะตั้งใจที่จะมาพระธาตุกลางน้ำเลยนะคะ ก็เห็นแบบว่าหลายคนเนาะมารีวิวนะคะว่าแบบว่ามาขอพรขอแล้วได้อย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็เลยโอเค มาดูซิมาขอกับท่านซินะคะ ก็เลยพากันมานะคะ ก็พากันมา 10 คนนะคะ นี่ก็จะเป็นทางลงนะคะ เราจะลงไปลงเรือนะคะ ที่จะไปยังพระธาตุกลางน้ำนะคะ
จะแนะนำอันนี้ลูกไปลอยเนาะลอยปู่ลอยนี้ อันนี้ดอกไม้ไปส่งพระธาตุถ้าอยากได้ผ้าลูกไปเขียนรวมกันได้ เขียนชื่อลงหน้าที่การงานเราบริษัทอะไรเราไปขอปู่เท่านั้นล่ะ เราไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่ค่าเรือก็200 บาท อันนี้แนะนำเขาก็ได้บอกเอาลูกหลานลงได้นะ
ค่าเรือ1 คน 200 กลุ่มเราก็200ที่เขาบอก
เอาลงเลยมา10 คนก็คือ200 บาทค่ะ ใช่ค่ะ
แค่นั้น
เรือ10 คนไง อันนี้ร้อย
คันละ100จ้ะลูก
ถ้าจะเอา
อันนี้ลอยน้ำนี่ลูกมาแล้ว ไปพุ่มไปส่งพระธาตุลูก อันนี้ลอย
พอนั่งรอเรือเสร็จนะคะ ก็เรือเขาก็มาจอดรอพอดีนะคะ เราก็จะเตรียมไปยังพระธาตุกลางน้ำนะคะอันดับแรกเราต้องใส่เสื้อชูชีพก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะนี่ ทุกคนเราก็มาถึงพระธาตุกลางน้ำแล้วนะคะ ใช้เวลานั่งเรือประมาณ 5 นาทีนะคะเพราะพระธาตุไม่ได้ไกลจากฝั่งมากนะคะ พอถึงพระธาตุนะคะ เราก็ต้องสวดคาถาก่อนนะคะ พอสวดเสร็จปุ๊บเราขอพรเสร็จนะคะ ถึงจะนำลงไปลอยได้นะคะ ค่ะพอขอพรเสร็จนะคะ นุ่นจะพาทุกคนไปที่ศาลาแก้วกู่กันต่อนะคะ ศาลาแก้วกู่นะคะ จะมีค่าเข้าคนละ 20 บาทนะคะ ค่ะทุกคนนุ่นก็ถึงศาลาแก้วกู่กันแล้วนะคะ ข้างในจะเป็นแบบไหนนะคะ รูปภาพแบบไหน ประวัติความเป็นมาแบบไหน เดี๋ยวนุ่นจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ค่ะศาลาแก้วกู่นะคะ หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่า วัดแขกนะคะ คือสวนประติมากรรมปูนปั้นขนาดใหญ่ มีพื้นที่หลายสิบไร่ ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของพระพุทธมามกะสมาคมจังหวัดหนองคาย สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจของพ่อปู่บุญเหลือ สุรีรัตน์เมื่อราวปีพศ 2521 ตามความเชื่อว่าหลักคำสอนของทุกๆศาสนาสามารถนำมาผสมผสานกันได้ ค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกับศาลาแก้วกู่ที่ได้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ หากใครนะคะที่จะมาจังหวัดหนองคายนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปอีกวัดหนึ่งกันต่อนะคะ จะเป็นวัดไหนไปทุกคนรับชมต่อพร้อมๆกันเลย ค่ะทุกคนถึงวัดแล้วนะคะ วัดที่นุ่นมาก็คือเป็นวัดโพชัยนะคะ เราจะมาสักการะหลวงพ่อพระไสยนะคะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายเลยนะคะเป็นพระอารามหลวงที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระไสยนะคะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคายเลยนะคะ ตั้งอยู่ถนนประจักษ์เดิมเป็นวัดร้างตั้งอยู่บริเวณบ้านไผ่ มีชื่อเรียกกันว่าวัดผีผิวนะคะ เนื่องจากเคยใช้เป็นสถานที่ นามปนกิจนะคะ ไม่ปรากฏหลักฐานเมื่อแรกสร้างนะคะ สันนิษฐานว่า เป็นพระอารามสำคัญของเวียงจันทน์มาแต่เดิมนะคะวัดผีผิวเป็นวัดร้างที่มีความสำคัญมาแต่ครั้งอดีตนะคะ ภายในประดิษฐานพระธาตุเจดีย์ลาวโบราณที่งดงาม แต่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา ดังนั้นจึงมีมติในการบูรณะวัดผีผิว และเปลี่ยนนามใหม่เป็นวัดโพชัยนั่นเองค่ะ ค่ะในคลิปวิดีโอนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าว่านุ่นจะทำอะไรที่หนองคาย และจะเดินทางไปไหนนะคะ ในคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย